สวัสดีครับทุกคนนะกลับมาพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาของศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าศาลเจ้าที่มีชื่อว่าคาโอะ มาคะนะฮะอยู่ใกล้ๆกับโรงเตี๊ยมตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางของแผนที่เลยเนี่ยประมาณตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างนะฮะอยู่ในเขตหอคอยตรงนี้นะครับระหว่างตรงนี้กับ ตรงนี้อยู่ระหว่างกลางนะฮะโอเคเราจะเข้าไปด้านในกัน มาแล้วให้ เปิดทางอ๋อโอเคฮะเปิดทางประตู ตอนนี้จอยเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว จอยมันเริ่มดิฟแล้วนะฮะเปิดประตูแบบนี้นะโอเคมีสมบัติอยู่ตรงนู้นนะฮะ เส้นชัยอยู่ตรงกลางโอเค เห็นละเห็นเป้าหมายแล้ว เฮ้ยมีพวกนี้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ยากฮะ ได้น็อตมาตัว อ๋อโอเคมีขีดตรงนี้ แล้วก็ <laughs> ระเบิดใช้ไปแล้ว ธนูนักเดินทางนะฮะ เอ๊ะ เฮ้ยมันมีบวกพลังโจมตี5ด้วย นะตอนนี้ไอเทมเราเต็ม อันนี้15 14เอาอันนี้ทิ้ง ไปก็แล้วกันอันนี้มันมีพลังเสียวไม่น่ามีมั้งเอาอันนี้ก็ได้อะ นี่ฮะ อันนี้มันมีติด ability ด้วยฮะ skill โอเคก็เป็น15มั้ง แล้วก็ อันนี้ โอเค เราก็จะได้บานประตูแต่ว่ารู้สึกมันจะมีแถวๆนี้ นี่ฮะ ตรงนี้มันมีรอยประกอบอยู่ อะไรดึงออกมา หีบที่2นะฮะ ได้รูปีมา300รูบี้ <laughs> เรียกเป็นรูปีโอเค ต่อไป ตรงนี้ก็ ใช่ป่าวะ อ๋อนี่ แล้วก็เอานี้มาเป็นทางขึ้น น่าจะได้นะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว <laughs> ไม่ใช่เอานี้มาเป็นทางขึ้นก่อน โอเค แล้วก็ ได้ไหมเอาเฮ้ยเดี๋ยวโดนตัวเราถ้าโดนทับหัวนี่หัวแบะนะ <laughs> หัวละแบะเลย ใช่ โอเค ที่3โอเค ได้ไหม มาทีเลีย โอเค เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่วิ่งแบบนี้โอเค แล้วก็ได้ปะ ได้ไป โอเคผ่านฮะ มี3หีบนะฮะ ก็อันนี้ไม่ยากมากครับความซับซ้อนไม่ยากมาก มี monster 1ตัวก็ระวังกันนิดนึงก็แล้วกันนะ โอเคฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย